อุ๊ย สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร ดื่มมากิพลัสได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ สามารถดื่มเครื่องดื่มซุปเปอร์ฟู้ดและเบอร์รี่สกัดเข้มข้น หรือมากิพลัสเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มเป็นผลไม้ค่ะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่ใช่ยา แล้วก็ไม่มีน้ำตาลทรายนะคะ ไม่เติมน้ำตาลทรายนั่นเอง โดยที่ประเทศมาเลเซียนะคะเขาขึ้นทะเบียนเป็นอาหาร จึงปลอดภัยต่อสตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหากสตรีที่มีครรภ์หรือมีภาวะเบาหวาน และแพทย์ควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มที่มีรสหวานอย่างเข้มข้นนะคะ อย่างเข้มงวดเลยนะคะ แนะนำว่าหากต้องการบริโภคควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เครื่องดื่มซุปเปอร์ฟู้ดและเบอร์รี่สกัดเข้มข้นมากิของเราอ่ะมีน้ำตาลธรรมชาติจากฟรุตโตสเพียง 3 กรัมเท่านั้นเองต่อ 1 ซองหรือ 25 ml นะคะ ถ้าเทียบกับผลไม้กล่องก็ผลไม้กล่องมีน้ำตาลถึง 36 กรัมค่ะ ดื่มได้นะคะ